ชาวบ้านหลังสารกลางจังหวัดตราดร้องผู้ว่าสี่ปีให้แก้ปัญหาจุดพลุบอกเสียงดังเศษพลุตกลงหลังคา ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมแก้ปัญหาเลี่ยงการจัดงานและย้ายสถานที่จุดพลุเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชน ขณะที่ปภ.ตราดพร้อมเปิดศูนย์แก้ปัญหาภัยแล้งหลังจังหวัดตราดประกาศให้ห้าอำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งและรายงานพิเศษวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติกับหนึ่งเสียงของดีเจและหนึ่งเสียงของผู้ฟัง ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทิมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับผมธงชัยมีทัพทีมครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่หลังสารกลางจังหวัดตราดนะครับ วอนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดแก้ไขปัญหาการจุดพลุส่งเสียงดังในการจัดงานต่างๆของจังหวัดครับ เราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้และข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆสารกลางจังหวัดตราดนะครับ ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเร่งแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการจุดพลุในงานสำคัญสำคัญของจังหวัดตราดครับ
ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยในนามของจังหวัดตราดก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ที่บ้านเลขที่ สองทับหนึ่ง ซอยข้างสำนักงานไปรษณีย์ ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งเป็นบ้านของอดีตข้าราชการครู ได้แจ้งให้ผู้สื่อข่าวรับทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนจากการจุดพลุในงานสำคัญสำคัญของจังหวัดตราด เช่นงานวันตราดลำลึก วันขึ้นปีใหม่ เนื่องจากได้รับผลกระทบต่อบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณหลังศาลากลางจังหวัดตราดที่มีทั้งหมู่บ้านร่มสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด สำนักงานโรคติดต่อนำโดยแมลง บ้านเช่าหลายสิบหลังคาเรือน นอกจากเสียงดังแล้วยังมีแรงสั่นสะเทือน มีเศษพลุดินประสิว ตกลงบนหลังคา และยังมีเศษไฟติดมาในบางครั้ง ซึ่งน่าเป็นห่วงกลัวจะเกิดอันตรายเหมือนที่จังหวัดสุพรรณบุรี อีกทั้งผู้จัดงานก็เป็นผู้รับเหมารายเดียวกับที่จังหวัดตราดซึ่งทำให้ประชาชนเกิดความกลัว โดยประชาชนหลายคนให้ความเห็นสอดคล้องกันว่าได้รับผลกระทบจากการจุดพลุที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี รวมทั้งปีนี้ก็ใกล้การจัดงานแล้วด้วย
มันมีกะลาตกตามถนนไง
อะฮะ
ทีนี้เขาก็กลัวเดี๋ยวไฟเฟยอะไรมันนะ
เหรอ แล้วก็ตกพอดึ
นะ ตกมันกระจายลงมาหลังคานี่กราวเลยนะเนี่ยที่นี่แต่แต่ทางนู้นก็เคยมีนะ
กาวมา
ไงมันหางข้ามถนนมาทางนู้นอ่ะเคยกัน
ดังนะต้องถามแต่ถามในหมู่บ้านนี้
อืม
ถามทางด้านนู้นก็ได้
อา
มันก็ดังไม่อะแต่ก็มันไอ้สะเทือนอะสะเทือน
ครับ อ๋อ
แบบเนี้ยดังทุกคนธรรมชาติเนี่ยเวลามันได้ยินเสียงอะไรดังๆมันจะตกกระจายอย่างงี้ไม่กลัวอะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
แต่นั่นน่ะ แต่สักพักมันก็จะคอยชั่วแต่มันคือมันมันจะกระเทือนกระจกเนี่ยมันจะดังกึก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 
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะครับก็รับปากจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน โดยการหาที่จุดพลุแห่งใหม่ในการจัดงานสำคัญสำคัญของจังหวัดครับ นางสาวเบญจวรรณ อ่ามเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่ารับทราบเรื่องนี้จากครูที่มาร้องเรียนแล้ว และเข้าใจปัญหาพร้อมที่จะแก้ไข โดยจะย้ายสถานที่การจุดพลุออกจากหลังศาลากลาง
ก็คิดว่าในครั้งนี้นะก็คงจะประชุมกับคณะกรรมการดำเนินงานจัดงานนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่สุพรรณเนี่ยก็เป็นบทเรียนแล้วในเรื่องของการที่จะใช้พลุโดยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน และในบริเวณที่จัดงานเองก็อยู่ใกล้บ้านเรือนราษฎรด้วยสถานที่ราชการด้วยก็คงเป็นแนวนะแนวนโยบายที่จะให้เรื่องลดให้น้อยที่สุดนะจะมีเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเอง
จังหวัดตราดนะครับก็เร่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งรวมไปถึงเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาครับ
แต่ถ้าบ้านอยู่ริมถนนเนี่ย
นายธนพรหมยงหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่า
เราก็จะจอดรถให้เราจะเติมน้ำให้เลยนะครับซึ่งที่คิดว่าเราเราเนี้ย มันอาจจะเป็นม
เนื่องจากปัจจุบันกำลังเข้าสู่ฤดูแล้งทางจังหวัดจึงได้จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งจังหวัดขึ้นพร้อมทั้งสั่งการให้ทุกอำเภอทำการตั้งศูนย์เฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งขึ้นโดยปัจจุบันจังหวัดตราดได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งในทุกตำบลรวม ห้า อำเภอคืออำเภอเมืองตราดอำเภอเขาสมิงอำเภอแหลมงอบอำเภอคลองใหญ่และอำเภอเกาะกูดทั้งนี้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้กำชับให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปฏิบัติตามแผนเฉพาะกิจที่แยกจากการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคออกจากการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรโดยในส่วนของน้ำบริโภคขอให้ภาครัฐที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจแหล่งน้ำสะอาดจัดหาหรือซ่อมแซมแหล่งกักเก็บน้ำที่มีอยู่ให้สามารถใช้งานได้พร้อมทั้งจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนหากขาดแคลนขอให้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่มีเช่นรถบรรทุกน้ำหรือเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สามารถขอรับการสนับสนุนได้ที่โครงการชลประทานตราดหรือหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดตราดโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้มีคำสั่งให้ทางหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอได้ทำการสำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมเรื่องการประสบปัญหาภัยแล้งของจังหวัดตราดซึ่งปัจจุบันนี้ได้มีอำเภอคลองใหญ่บางพื้นที่ได้เข้าแจ้งเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งทางจังหวัดจึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าเร่งสำรวจเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือหากประสบปัญหา
ส่วนของภัยแล้งนะครับในปัจจุบันนี้ทางอำเภอคลองใหญ่ก็ได้รายงานมาแล้วเมื่อสองวันที่แล้วว่ามีบางหมู่ในพื้นที่ของอำเภอคลองใหญ่นะครับได้ประสบกับภัยแล้งจำเป็นจะต้องพิจารณาใช้เงินทดลองราชการซึ่งท่านผู้ว่าได้มอบอำนาจในให้ในอำเภอมีวงเงินในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งเนี่ย ภัยละสองล้านบาทนะครับซึ่งเกินจากตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดหรือกชพจจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็ตั้งแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็โดยมอบให้สำนักงานปภเนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการนะครับผมเองก็เป็นฝ่ายเลขาในเรื่องของภัยแล้งแล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆก็ได้ส่งคำสั่งแล้วก็แจ้งเวียนเกี่ยวกับการเตรียมการสำหรับการเตรียมการในส่วนของจังหวัดตราดเนี่ยนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่พอเราจบไอ้เทศกาลปีใหม่ไปแล้วเนี่ยท่านก็ได้ให้เตรียมการสำรวจอ่างเก็บน้ำแล้วก็ภาชนะกลางของหมู่บ้านไว้แล้วรวมถึงการสำรวจว่าในชุมชนต่างๆเนี่ยอาจจะมีถังเก็บน้ำปูนอาจจะไม่มีการสร้างเนี่ยอันนี้เราก็จะพิจารณาในการที่จะ จัดซื้อถังเก็บน้ำกลางนะครับแต่ส่วนขนาดหรือขนาดเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวจะขอดูจำนวนเกี่ยวกับชุมชนที่จะเอาไปตั้งซึ่งจะเป็นศูนย์กลางจริงๆในการที่ อำเภอหรือว่าหน่วยทหารที่เข้ามาช่วยเหลือจังหวัดเราด้วยนะครับจะได้นำรถน้ำบรรทุกน้ำไปแจกอย่างถังเก็บน้ำกลางแล้วประชาชนในชุมชนก็สามารถที่จะมาเอาถังเก็บน้ำเล็กขวดน้ำพลาสติกอะไรก็แล้วแต่กะลอนใส่น้ำเนี่ยมาถ่ายไปเก็บไว้ที่บ้านได้อีกที
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามรายงานพิเศษวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติกับหนึ่งเสียงของดีเจและหนึ่งเสียงของผู้ฟังครับ
เอ้ยเมาแล้วขับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษวันวิทยุกระจายเสียงหนึ่งเสียงดีเจกับหนึ่งเสียงผู้ฟังครับ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่ประเทศไทยมีการกระจายเสียงทางวิทยุเป็นครั้งแรกด้วยพระดำริของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และโทรคมนาคมพระองค์ทรงดำริตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยสั่งเครื่องส่งกระจายเสียงคลื่นสั้นเข้ามาทดลองตั้งสถานีที่ตึกทำการไปรษณีย์ปากคลองโอ่งอ่างตำบลวัดราชบุรณะเป็นครั้งแรกใช้สถานีชื่อว่า สี่ พี เจ ต่อมาได้มีการประกอบเครื่องส่งคลื่นขนาดกลาง หนึ่ง กิโลวัตต์ขึ้นทำการทดลองที่ตำบลสาราแดงใช้ชื่อสถานีว่า หนึ่งหนึ่ง พี เจ ซึ่งการใช้ชื่อสถานีว่า พี เจ ในยุคนั้นย่อมาจากคำว่าบุรฉัตรชัยยากรอันเป็นพระนามเดิมของพระองค์ท่านนั่นเอง จากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จนถึงปัจจุบัน วิทยุกระจายเสียงมีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และความมั่นคงมาตามลำดับ ดังนั้นหากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีเป้าหมายร่วมกันคือประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญแล้ว กิจการวิทยุกระจายเสียงจะเจริญก้าวหน้า เพิ่มพูนคุณประโยชน์และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้สังคมไทยได้ตลอดไป ในส่วนของนางสาวสิริพรชาติทัศน์ผู้ที่มีอาชีพเป็นนักจัดรายการวิทยุได้พูดถึงบทบาทสำคัญของการเป็นนักจัดรายการวิทยุว่า อาชีพนักจัดรายการวิทยุเป็นอาชีพการเผยแพร่ข่าวสารวิทยาการและเทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครอบคลุมได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึงทุกพื้นที่และเป็นการพัฒนาการรับข่าวสารและการทันต่อเหตุการณ์ซึ่งในปัจจุบันนี้วิทยุกระจายเสียงมีบทบาทในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมและความมั่นคงเป็นอย่างมากนอกจากนี้การกระจายข่าวยังต้องคัดกรองเพื่อเสนอสิ่งแต่เป็นจริงเพื่อให้ประชาชนที่รับฟังเข้าใจที่ตรงกัน
วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะเป็นวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะก็จะมีความสำคัญในด้านของประชาชนทั่วไปนะคะหรือว่าจะเป็นหน่วยงานข้าราชการอาจจะมีข่าวสารหรือว่าจะมีสาระมีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับจังหวัดตราดนะคะมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดตราดนะได้รับทราบข่าวสารกันนะคะเอ่อคือส่วนตัวนกเองก็เป็นเหมือนกับว่า ช่วยกระจายข่าวให้เกี่ยวกับประชาชนได้รับทราบในบางส่วนนะคะแล้วก็ที่สำคัญ เราถือว่าตรงนี้สำคัญมากๆกับการที่ฟังข่าวสารเกี่ยวกับทางสื่อวิทยุหรือว่าผ่านสื่อวิทยุนะคะได้ทราบข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข่าวสารที่มาใน รูปแบบประชาสัมพันธ์หรือว่าจะมาในรูปแบบการ ได้ไป พบเห็นหรือว่าได้ไปเจอเจอกับเหตุการณ์จริงนะคะแล้วเราก็ได้นำมาออกอากาศเราจะต้องดูหรือว่าอ่านทำความเข้าใจกับข่าวนั้นๆก่อนว่าข่าวตรงนี้จริงหรือไม่จริงนะคะต้องทำให้แบบมีระเบียบแบบแผนในการที่เราจะนำมาออกสื่อนะคะก่อนที่เราจะนำข่าวมาประชาสัมพันธ์หรือพูดให้ประชาชนทั่วไปได้รับ
นางสุภัตรากันภัยแม่ค้าขายส้มตำเล่าว่าเวลาขายของไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูโทรทัศน์จึงเลือกที่จะเปิดวิทยุเพื่อรับฟังข่าวสารต่างๆซึ่งในปัจจุบันนี้การรับฟังข่าวสารไม่จำเป็นต้องดูเฉพาะโทรทัศน์สามารถรับฟังข่าวสารได้ตามสถานีวิทยุกระจายเสียงต่างๆรวมทั้งยังมีการเปิดเพลงเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินในการรับฟังในการรับข่าวสารทางวิทยุกระจายเสียงนั้นประชาชนทั่วไปที่ต้องการฟังจะต้องมีสาระและข่าวที่ออกประกาศมานั้นต้องมีการคัดกรองเพื่อให้ประชาชนเข้าใจง่ายและรับฟังได้ตรงความเป็นจริง
เวลาค่ะคือวิทยุเราเปิดแล้วก็แค่นั้นเองเราก็ฟังได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะก็เปิดแล้วก็ทั้งข่าวทั้งเพลงอะค่ะมันมีหลายรูปแบบในวิทยุเนาะมันก็มันก็มีเนาะประโยชน์อะแต่บางที ฟังมันก็เพลินไปเรื่อยเนาะแต่ถ้าทีวีเราดูเราก็มีข่าวมากมายแต่ทีนี้พี่ไม่มีเวลาเปิดเพราะเปิดพี่ก็ต้องทำงานอย่างอื่นด้วยพี่ก็ดูไม่ได้พี่ก็ใช้คือฟังอย่างเดียวว่างั้นเหอะพอคืนนี้เป็นอย่างนี้คืนนี้เป็นยังไงนั่นเหรออ๋อแต่ทีนี้ ก็มีข้อเปรียบเทียบหลายแบบเนาะอันนี้ก็ต้องฟังกันเอาเองเนาะมันมีเหมือนกันนะที่ตราดอะเพราะว่ามีอปพรเขาแจ้งเงี้ยก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ตามข่าวทีหลังจ้ะไม่เหมือนกันบางบางช่องเขาก็แจ้งกระทันหันเนี่ยมีข่าวมาปุ๊บเขาก็แจ้งเข้าในวิทยุพอดีก็จะแจ้งบอกเจ้าของสถานีเขาก็เคลื่อนไหวกันไปแต่พอมาอีกวันเราก็ตามข่าวไปเออแล้วก็ก็บอกว่าโอเคนะผ่านไปแล้วข่าวนี้จบไปแล้ว
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
ตราดเครื่องมือแพทย์ จำหน่ายเครื่องมือและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ทุกชนิด รถเข็น ไม้เท้า เก้าอี้ รถเข็นนั่งถ่าย ปรอทวัดไข้ เครื่องวัดความดัน เครื่องตรวจน้ำตาลในเลือด เครื่องพ่นยา เครื่องดูดเสมหะ เครื่องผลิตออกซิเจน เตียงผู้ป่วย ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับ อุปกรณ์พยุงหลัง หน้าท้อง ข้อมือ ข้อเท้า เข่า อาหารทางการแพทย์ อาหารเสริมบำรุงร่างกาย อุปกรณ์ดูแลผู้ป่วยสำหรับพักฟื้นที่บ้าน ให้คำปรึกษาโดย นักเทคนิคการแพทย์หญิง อาภาพรเจริญสุข ตราดเครื่องมือแพทย์ เลขที่ สองร้อยสามสิบห้า ถนนสุขุมวิท หน้าเมือง ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง หนึ่ง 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 เจ็ด มือถือ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีประจำเขตตรวจราชการที่ เก้า ติดตามการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่ของจังหวัดตราดครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมพลอยแดงสารกลางจังหวัดตราดนายอำนวยโชคสกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีประจำเขตตรวจราชการที่ เก้า พร้อมคณะเดินทางติดตามการปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลของจังหวัดตราดโดยมีนายนพดลศรีสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมรายงานผลการปฏิบัติราชการการเดินทางติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดตราดในครั้งนี้จะให้ความสำคัญในการปฏิบัติตามโครงการต่างๆตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลพบว่ามีความคืบหน้าในการดำเนินการตามเป้าหมายที่วางไว้โดยเฉพาะโครงการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยซึ่งพบว่าจังหวัดตราดประสบปัญหาในบางพื้นที่รวม สาม อำเภอ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการเยียวยาในแต่ละด้านไปแล้ว ทั้งด้านการให้ความช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบาง คือเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสทางสังคมรวม หกร้อย คน รวมงบประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ที่ประสบปัญหาอุทกภัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งการเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ในพื้นที่จังหวัดตราดกว่า หนึ่งพัน ราย รวมงบประมาณเยียวยาให้เกษตรกรกว่า สิบสามล้านห้าแสนบาท นอกจากนี้ยังได้มีการติดตามงานโครงการต่างๆของทางจังหวัดอาทิโครงการเสริมสร้างศักยภาพการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งพบว่ามีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้วในหลายพื้นที่ อย่างไรก็ตามยังมีโครงการส่งเสริมศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศอำเภอบ่อไร่ ซึ่งได้เน้นย้ำให้การพัฒนาตามโครงการดังกล่าว พยายามอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติไว้ นอกเหนือจากการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานเพียงอย่างเดียว จังหวัดตราดนะครับเชิญชวนผู้สนใจร่วมชมการแสดงกายกรรมจากจีนแผ่นดินใหญ่ครับ นางสาวเบญจวรรณอ่างเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจังหวัดตราดร่วมกับมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์กำหนดจัดการแสดงกายกรรมจากจีนแผ่นดินใหญ่คณะเฝยเยี่ยนในวันพฤหัสบดีที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ เวทีกลางแจ้งสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดทั้งนี้เพื่อเป็นการหารายได้สมทบทุนมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และสาธารณประโยชน์จังหวัดตราดสำหรับการแสดงของคณะเฝยเยี่ยนเปิดให้ชมเพียงสองรอบ รอบแรกเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาสำหรับเด็กและเยาวชน และรอบที่สองเริ่ม สิบเก้านาฬิกาสำหรับประชาชนทั่วไปผู้สนใจสามารถซื้อบัตรราคา ห้าร้อย สามร้อย และ สองร้อย บาท ส่วนรอบเยาวชนบัตรราคา ห้าสิบ บาท ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการร่วมจังหวัดตราดหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองตราด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่กลุ่มงานปกครองที่ทำการปกครองจังหวัดตราดโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า จังหวัดตราดนะครับร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดตราดและหน่วยงานในภาครัฐและเอกชนเตรียมจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมตราดสีทอง นายนพดลศรีสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทยโดยมีคณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมด้วยคณะกรรมการจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดตราดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดตราดหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนกำหนดจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระเจริญพระชนมพรรษา ห้าสิบเจ็ด พรรษาในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า อีกทั้งเป็นการร่วมอนุรักษ์และเผยแพร่มรดกทางศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีส่วนร่วมในความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนสำหรับการจัดงานดังกล่าวมีกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงนิทรรศการภูมิปัญญาท้องถิ่นของศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนในพื้นที่จังหวัดตราดการแสดงศิลปะพื้นบ้านเมืองตราดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านตลอดจนการแสดงดนตรีไทยของนักเรียนอย่างไรก็ตามการจัดงานได้มีการตั้งจุดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านภายในบริเวณงานอีกด้วย ช่วงนี้เราไปติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้าอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตรในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคม จะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกรรโชกแรงเกิดขึ้นได้ ชาวสวนควรผูกยึดและค้ำยันกิ่งและลำต้นของไม้ผลให้แข็งแรง เพื่อป้องกันการฉีกหักหรือโค่นล้มเมื่อมีลมแรง ระยะนี้แม้จะมีฝนแต่ไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ชาวสวนผลไม้ควรให้น้ำเพิ่มเติมแก่ผลไม้ที่อยู่ในระยะเจริญเติบโตทางผลและป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกปากดูดเช่น เพลี้ยและไรชนิดต่างๆ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปดูปัญหาความแห้งแล้งนะครับในพื้นที่ของจังหวัดตราดโดยขณะนี้ทางจังหวัดมีการประกาศให้บางอำเภอนะครับเป็นพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งวันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ เฟซบุ๊ก ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทีมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้ เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง น้องตักกะแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าจาจังใดอดสาเอาก่อนเด้อนา
อดสาก่อนเด้อตะกะแตน เฝ้าตีกับโคราชนั่นแหละตัวก็ได้ อดเอาอดเอา
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี เด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
โอ้ยน้ำมันกับแพงบ้านก็เป็นหนี้เด้อนี่มานี่เป็นหนี้เติมของกับแพง